มะม่วงแช่อิ่มสามรสค่ะ ทำวิธีนี้กรอบฉ่ำ รสชาติอร่อยเข้าเนื้อ มะม่วงเยอะกินไม่ทัน ทำแช่อิ่มเลยค่ะ เก็บไว้กินได้นานๆ แม่บ้านใช้มะม่วงแก้วขมิ้นดิบ 1 กิโลกรัม จะใช้เป็นชนิดอื่นก็ได้หมดเลยนะคะ แต่แนะนำว่าให้ใช้แก้วขมิ้นกับมะม่วงแก้วค่ะ เนื้อเขาจะแน่นดีแล้วก็สีเหลืองสวย ปอกเปลือกจนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ น้ำหนัก 1 กิโลกรัมของมะม่วงค่ะ ของแม่บ้านก็คือน้ำหนักตอนที่เราหั่นเป็นชิ้นแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปค่ะ ด้านข้างก็ฝานเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้ชิ้นประมาณนี้ค่ะ หั่นจนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วพักเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะผสมเกลือป่นกับน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสค่ะ แม่บ้านผสมไว้ค่ะ น้ำสะอาด 1 ลิตร ปูนแดงหรือปูนขาวก็ได้ 1 ช้อนโต๊ะ ผสมให้ละลายเข้ากันดีแล้วทิ้งไว้ให้ตกตะกอน แล้วนำน้ำใสๆมาใช้ค่ะ นำมะม่วงมาใส่ในน้ำปูนใสที่ผสมกับน้ำเกลือไว้นะคะ เสร็จแล้วปิดฝาค่ะ ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง เป็นเวลา 1 วัน 1 คืน เรามาทำน้ำเชื่อมค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ น้ำตาลทรายใครจะใช้เป็นสีขาวก็ได้ค่ะ แม่บ้านใช้แบบไม่ขัดสีค่ะ เสร็จแล้วคนให้น้ำตาลละลายค่ะ เปิดไฟนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนๆหยุดๆ จนเขาเดือดค่ะ ให้เขาเดือดสักหน่อยนึงนะคะ ปิดไฟค่ะ ช้อนฟองออก แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ มะม่วงที่แช่น้ำปูนใสผสมเกลือ ครบเวลา 1 คืน 1 วันแล้วค่ะ เราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด 2-3 น้ำค่ะ ชิ้นนี้ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่บ้านจะชิมก่อนแช่น้ำเชื่อมค่ะ ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ เค็มเปรี้ยว แล้วก็ออกหวานนิดๆจากมะม่วง นี่ค่ะ มะม่วงที่ล้างน้ำปูนใสและน้ำเกลือออกเรียบร้อยค่ะ เราก็เตรียมภาชนะที่จะใส่ ก็จะมีกล่อง มีขวดโหล แล้วก็น้ำเชื่อมที่เย็นแล้วค่ะ นำมะม่วงใส่โหลให้เต็ม ใครมีโหลแบบไหน ภาชนะอะไรก็ใส่ได้เลย สีสวยงามนะคะ เหลืองสวยมาก เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเชื่อม เทลงให้เต็มพอดีค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ปิดฝาเก็บไว้ในตู้เย็นหรืออุณหภูมิห้องธรรมดาก็ได้ค่ะ เป็นเวลา 1 คืน 1 วัน แต่แนะนำให้เก็บในตู้เย็นจะดีกว่าค่ะ ครบเวลา 1 วัน 1 คืนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานค่ะ นี่ค่ะ สีสวยงาม ฉ่ำๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมกันค่ะ น่ากินมาก แค่นี้น้ำลายก็แตกค่ะ กรอบอร่อยฉ่ำมากค่ะ ครบรสเลยนะคะ เปรี้ยวหวานพอดี เค็มนิดๆค่ะ จะทำกินหรือว่าทำขายก็จัดไป ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ